ในปี 1492 การไปเยือนทวีปอเมริกาของกัปตันโคลัมบัส ได้เชื่อมวัฒนธรรมและความคิดของผู้คนเชื่อมเศรษฐกิจของโลกให้กลายเป็นหนึ่ง สินค้าชนิดหนึ่ง ที่แต่เดิมชาวอเมริกาเคยใช้เพียงเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เมื่อถูกส่งกลับไปขายที่ทวีปยุโรป มันกลับกลายเป็นสินค้าที่ใช้แสดงถึงฐานะและชนชั้นของผู้ซื้อ นั่นคือบุหรี่นั่นเอง บุหรี่เข้าถึงได้ง่าย เพียงร้านขายของชำหน้าบ้าน บุหรี่สามารถพบเห็นได้ในภาพยนตร์ บุหรี่กลายเป็นสัญลักษณ์ของการปลดแอกของวัยรุ่น ในแต่ละวันที่โลกหมุนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว บุหรี่ก็มีวิวัฒนาการไปข้างหน้าด้วยเช่นกัน รู้หรือไม่ว่าในปีเดียวกันกับที่บริตนีย์ สเปียร์สออกเพลงที่เป็นตำนานอย่าง Toxic แต่นั้นเป็นต้นมา มนุษย์ทั่วโลกก็ได้เริ่มใช้บุหรี่ไฟฟ้า บุหรี่ไฟฟ้าเคยมีหน้าตาเหมือนบุหรี่ทั่วๆไป แต่ในเวลาต่อมาได้มีการปรับรูปลักษณ์ให้ตอบสนองต่อความต้องการ และเป็นที่ดึงดูดแก่ผู้ใช้ โดยเฉพาะวัยรุ่นมากขึ้น ตั้งแต่รูปร่างคล้ายปากกา ไปจนถึงรูปร่างกลมๆ ที่เรียกว่า pod และ mod ถึงแม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกจะต่างกันเท่าใด สิ่งที่บุหรี่ไฟฟ้าทุกแบบมีเหมือนกันคือ 1. ลิเธียมแบตเตอรี่ที่เป็นแหล่งพลังงาน 2. Atomizer ที่เป็นตัวกลั่นน้ำยาในบุหรี่ไฟฟ้าให้กลายเป็นไอ 3. น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งมักจะมีรสและกลิ่นที่หลากหลาย ในตอนแรกที่บุหรี่ไฟฟ้าถูกสร้างขึ้น หลายคนเข้าใจว่าบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยกว่าบุหรี่แบบดั้งเดิม เพียงเพราะไม่มีการเผาไหม้เกิดขึ้น และไม่ได้สร้างทาหรือน้ำมันดินในปอดของผู้สูบ แต่ทว่านี่เป็นความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นทั้งบุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่แบบดั้งเดิม มีสารนิโคติน ที่เพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจและความดันโลหิต นิโคตินกระตุ้นการหลั่งโดปามีนที่เป็นสารสื่อประสาทแห่งความสุขในสมอง ผู้สูบจะรู้สึกตื่นตัวอยู่ชั่วขณะหนึ่ง แต่เมื่อหมดฤทธิ์ไปก็จะทำให้เกิดอาการโหยหา ทำให้ยิ่งต้องใช้บ่อยขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากร่างกายไม่สามารถสร้างโดปามีนเองตามธรรมชาติได้เหมือนเคย ในไม่ช้า ผู้ใช้ก็ต้องการนิโคตินเพียงเพื่อให้รู้สึกปกติ สมองของวัยรุ่นซึ่งกำลังพัฒนาเสี่ยงต่อการได้รับผลกระทบเหล่านี้มากที่สุด บุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษและสารเคมีมากมาย นอกจากนิโคติน เช่น ฟอร์มาลดีไฮด์ที่เป็นสารก่อมะเร็ง ด้วยสารอินทรีย์ระเหยง่าย Volatile Organic Compound หรือ VOC ที่มีฤทธิ์ระคายเคืองต่อเยื่อบุ แต่ละรสชาติก่อให้เกิดผลกระทบทางสุขภาพที่ต่างกัน อยู่ในเนยสังเคราะห์ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคปอดข้าวโพดคั่ว หรือ Bronchiolitis obliterans เป็นโรคปอดที่เกิดจากการอักเสบเรื้อรัง จนทำให้ทางเดินหายใจเกิดแผลเป็นและตีบแคบอย่างถาวร ส่วนรสสตรอเบอรี่และรสอื่นๆ ก็พบว่ามีซินนามัลดีไฮด์ที่ทำให้มีรสหวานอมเปรี้ยว ที่มีฤทธิ์ระคายเคืองต่อเยื่อบุ วิตามินอีอะซิเตตในน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งเป็นสารที่สัมพันธ์กับการเกิดปอดอักเสบที่สัมพันธ์กับบุหรี่ไฟฟ้า E-cigarette or Vaping Product Use Associated Lung Injury หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อโรคอีวาลี ผู้ป่วยโรคอีวาลีจะมีอาการหอบเหนื่อย แน่นหน้าอก ไข้ ไอเป็นเลือด คลื่นไส้อาเจียน หรือปวดท้อง ในรายที่รุนแรงอาจมีระบบหายใจล้มเหลว จนถึงขั้นเสียชีวิต บรรจุลิเธียมแบตเตอรี่ก็เป็นอันตรายอีกอย่างของบุหรี่ไฟฟ้า เนื่องจากอาจระเบิดได้อย่างคาดไม่ถึง เป็นเหตุผลให้สายการบินต่างๆ สั่งห้ามนำบุหรี่ไฟฟ้าใส่กระเป๋าขึ้นเครื่องบินอย่างเด็ดขาด โดยการระเบิดเกิดขึ้นบ่อยที่สุดบริเวณใบหน้าและปาก ซึ่งอาจทำให้ตาบอดหรือบาดเจ็บสาหัส ผู้ที่ติดบุหรี่บางส่วน พยายามใช้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นเครื่องมือในการเลิกสูบบุหรี่ การใช้บุหรี่ไฟฟ้าไม่มีผลต่อการเลิกบุหรี่ในระยะยาว ในทางกลับกันยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเริ่มสูบบุหรี่ปกติ และสารเสพติดชนิดอื่น ๆ บุหรี่ไฟฟ้ายังส่งผลให้มีอาการทางระบบหายใจ ไม่ว่าจะเป็นจากการเป็นผู้สูบโดยตรง หรือสูดดมควันจากคนใกล้ตัว เมื่อเรารู้เท่าทันอันตรายและปัญหาทางสุขภาพที่เกิดจากบุหรี่ไฟฟ้า จะทำให้สังคมสามารถรับมือกับความนิยมของบุหรี่ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นได้อย่างถูกต้องและชาญฉลาด
There's an epidemic spreading. Scientists say it can change your brain. It can release dangerous chemicals like formaldehyde into your bloodstream. It can expose your lungs to acrolein, which can cause irreversible damage. It's not a parasite, not a virus, not an infection. It's vaping.
ก็เกิดขึ้นตอนป.6 ค่ะ แบบมันอยากลองค่ะ แล้วก็ลองก็ติดมาเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็หยุดไม่ได้เพราะว่ากลิ่นมันหอมแล้วก็อร่อยดีค่ะ ก็ตอนป.6 ค่ะ แล้วก็พากันไปเล่นน้ำแล้วก็สูบค่ะ สูบตอนป.6 ถึงม.2 เลยสั่งเอาค่ะ ในเฟซก็เข้าไปหาในเฟซเอาค่ะ ส่งที่โรงเรียนก็สูบอยู่ในห้องเรียนค่ะ ตอนพักเที่ยง ลองแล้วก็หยุดไม่ได้ มันก็หอม ก็สูบมาเรื่อยๆ แล้วก็ติดเลยค่ะ ไปถึงโรงพยาบาลก็คือน็อกเลยค่ะ1 เดือนก็ยังเหนื่อยอยู่ค่ะ หายใจก็ไม่ค่อยสะดวกค่ะ เดินยังไม่คล่องค่ะ เพื่อนๆก็สูบเหมือนเดิมค่ะก็บอกว่าไม่ให้สูบค่ะ มันอันตราย แล้วเพื่อนก็สูบ ไม่อยากให้คนอื่นสูบค่ะ เพราะว่ามันอันตรายค่ะ แล้วมันก็ทรมานด้วยค่ะ มันหายใจไม่ค่อยสะดวกค่ะ มันน่ากลัวค่ะ มีค่ะ เยอะค่ะ น่าจะ50 กว่า ก็หญิงชายค่ะม.ต้นเขาก็สั่งเอาค่ะก็สูบด้วยกันค่ะคิดว่ามันไม่เป็นอันตรายค่ะ หนูก็คิดอยากสูบ จะไม่กลับไปใช้อีกค่ะ จะกลับไปตั้งใจเรียนค่ะ อยากขอบคุณยายที่ยายเลี้ยงมาจนโตขนาดนี้ค่ะ